สวัสดีครับผม คลิปนี้เดี๋ยว ผมจะเอาปั้มน้ำ ที่สั่งจาก Lazada มา เดี๋ยวจะมาลองครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวดูปั้มน้ำดีกว่า กลับไปจากทำงานก็มาเลยครับยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย นี่ครับปั้มน้ำยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวแกะก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ครับออกมาแล้ว มันเป็นปั้มน้ำใช้ไฟ DC ครับ 12 ถึง 24 มันเขียนว่างี้ น่าจะใช้ได้ถึง 24 โวลต์น่ะ เดี๋ยวลองกับไฟแบต 12 โวลต์ก่อน เดี๋ยวว่าจะเอามาต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ครับ แล้วเอาไปรดน้ำต้นไม้เงี้ย เดี๋ยวให้พ่อผมต่อ แป๊บหนึ่ง
ให้ไม้ไวคือไม่หาไปใส่
โอ้ท่อยังใหญ่เลยเนี่ย
2 นิ้วนี่ใช้ท่อนิ้วเดียวก่อน1 นิ้วทดลองก่อน ต่อที่หลัง
โอ้นี่มีหดนี่หว่า
มีนิ้วครึ่ง2 นิ้ว2 นิ้วมี3เลยมี3ระดับ ยังมี1 นิ้วสายยางสายยางไม่มี ต้องซื้อสายเอา ปั๊มจุ่มมันเป็นปั๊มจุ่ม
นี่ไม่ต้องกลัวไฟไม่ดูด ไฟบ้านเดี๋ยวไฟดูดครับถูกๆอ่ะ
ซื้อมา900
900ไหนครับ ลองดูออกป่ะ ดูดไปไหนเนี่ย
รถต้นไม้ สายยาง
นี่เอามาไว้ตรงนี้เลย
20 เมตรสายยาง20 เมตร
เดี๋ยวเอาสายยางนะครับ นี่ดูจะแรงหรือเปล่า
ที่แดงบอก สายมันยาว สาย21
โอ้นิ้วอุดอยู่เลยล่ะ แบตมันมีไฟไหมเนี่ย
What?
โอ้นิ้วอุดอยู่มันจะไม่ไปนั่นน่ะ
แต่สตาร์ทไม่ไหวเนี่ยสตาร์ทรถไม่ไหว
แบตไม่ดีดิ เพราะฉะนั้นต้องพ่วงเป็น24สปริงเกอร์ยังไม่หมุนเลยอย่างเงี้ย มืออุดอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวต้องหาแบตแรงๆมาลอง เดี๋ยวลองใช้แบต24ดูครับ เพราะว่า รายละเอียดมันบอกน่าจะใช้แบต24อ่ะ เดี๋ยวพ่วงแบต2ลูกดู ไอ้ลูกนี้มันก็ไม่ค่อยมีไฟแล้วด้วย ตอนนี้เป็นแบต24แล้ว แต่ลองเสียงมันเหมือนมันจะแรงขึ้นนะ มันปิดปิด โอ้พุ่งเลย แรงขึ้นเยอะเลยครับ นี่แบตไม่ค่อยดีนะเนี่ย
หมดเลย
โอเคเลยใช้ไฟ24โวลต์ อุดอยู่ไหมล่ะ โอ้พุ่งไกล โอเคอยู่
แล้วแถมเข้าเกียร์
ถ้าแบตแรงๆกว่านี้ก็แรงกว่านี้ครับนี่แบตมันไม่ค่อยมีไฟด้วย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่หาเรื่องใส่ นั่งสายที่แหลมยาว
ถ้าใครสนใจก็ไปหาใน Lazada ได้ครับ
เป็น10 เมตร
ก็จะมีท่อทดมาให้ อยู่3ขนาด
เป็นไม้หลูด
น้ำพุ่งไกลอยู่ โอเคครับใช้ได้แต่จะทนหรือเปล่าดูอีกเรื่อง ครับยี่ห้อเนี้ย อาจจะก็อดซิลล่ามั้ง
โซล่า
มันมีตัวก็อดซิลล่า
ตัว
นี่ครับตามรูปเลยยี่ห้อก็อดซิลล่าใน Lazada ครับ
900 เอง
เนี่ยประมาณเนี้ย900หน่อยๆมั้ง900กว่าบาท
950
ใครสนใจก็ไปหาดูกันได้ครับ แจ๋วดี ไม่ต้องกลัวไฟดูดครับ ครับก็มีประมาณนี้สำหรับปั๊มน้ำ ใช้ไฟ DC ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ ไปคลิปหน้า